การทำมิโซะของคนญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคนญี่ปุ่นเขาทำมิโซะกัน เผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะ มิโซะก็คือเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น เป็นเครื่องปรุงที่ได้มาจากการหมักถั่ว ซึ่งเป็นเครื่องปรุงสามัญประจำบ้านของญี่ปุ่นเลย มิโซะก็มีหลากหลายประเภท และสามารถเอาไปทำเป็นอาหารได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเอาไปประกอบอาหาร ใส่ในราเมง กินเปล่าๆ หรือว่าจะเอามาทำเป็นซุปมิโซะก็ได้ คนญี่ปุ่นเขากินเกือบทุกวันเลยค่ะ โดยเฉพาะซุปมิโซะเนี่ย ส่วนประกอบหลักๆของมิโซะก็มีอยู่สามอย่าง ก็คือถั่ว เชื้อราโคจิ แล้วก็เกลือ แต่มันก็แล้วแต่สูตรนะคะ ใครอยากจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ ก่อนจะเริ่มทำมิโซะ เราจะต้องแช่ถั่วเอาไว้ก่อนหนึ่งคืน จากนั้นก็นำมาต้ม และก่อนหน้านั้นสามวัน เราจะต้องหมักเชื้อโคจิก่อนค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือโคจินะคะ เราจะใช้เครื่องทำ จริงๆมันก็สามารถหมักเองได้ค่ะ แต่การใช้เครื่องก็จะช่วยให้มันเสถียรกว่า เพราะเราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ขั้นตอนในการหมักก็คือให้เราแช่ข้าวไว้ก่อน แปด ชั่วโมง จากนั้นก็นำไปนึ่ง แล้วก็นำมาใส่หัวเชื้อโคจิ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ชั่วโมง เนื่องจากว่าทุกอย่างเขาชั่งไว้หมดแล้วนะคะ มันก็เลยมีโคจิเหลือ โคจิที่เหลือนี้เขาจะเก็บแพ็คใส่ถุงเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไปทำอามาซาเกะ หรือว่าเหล้าหวานต่อไปค่ะ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ทำมิโซะในครั้งหน้าก็ได้ ก็จะใส่แพ็คกับถุงสุญญากาศแบบนี้นะคะ สถานที่ที่เราใช้ในการทำก็คือโรงครัวของเมือง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง หลายๆคนที่ติดตามมานานน่าจะจำโรงครัวแห่งนี้ได้นะคะ ที่นี่เป็นโรงครัวสาธารณะของเมือง ชาวเมืองหรือว่าบุคคลทั่วไปสามารถเข้ามายืมใช้ได้ค่ะ กลับมาเข้าเรื่องการทำมิโซะต่อ หลังจากที่เราเอาโคจิออกมาจากเครื่องทำโคจิเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องนำเครื่องไปล้าง ส่วนผ้าที่เราเคยใช้ปูก็ต้องนำไปซัก จากนั้นก็นำมาต้มในน้ำร้อน เพราะว่าโคจิเป็นเชื้อราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์สูงที่ผ้านี้จะติดเชื้อรา เราก็เลยต้องฆ่าเชื้อด้วยการต้มน้ำร้อนค่ะ ในระหว่างที่เราดูแลโคจินี้ก็อย่าลืมถั่วซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของเรานะคะ อย่างที่บอกไปว่าถั่วที่เราใช้จะต้องแช่มาก่อนแล้วหนึ่งคืน จากนั้นก็นำมาต้มสองชั่วโมงก่อนที่เราจะเริ่มทำ ในระหว่างที่ต้มก็ต้องคอยมาตักฟองออก ก็คือฟองขาวๆที่ลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราตักน้ำต้มถั่วเก็บไว้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงต้องตักเก็บไว้ มีประโยชน์หลังจากนี้มากๆเลยค่ะ น้ำต้มถั่วที่เราเพิ่งตักออกมาจากหม้อมันจะร้อนมากๆ เราไม่สามารถใช้ได้นะคะ ดูสิคะ แค่คนญี่ปุ่นจับถังเขายังสะบัดมือเลย เพราะฉะนั้นก่อนจะนำมาใช้เราต้องทำให้มันเย็นก่อน ตอนนี้ฮอกไกโดก็อากาศหนาวมากๆ ข้างนอกก็มีหิมะเยอะมากด้วย เราก็เลยจะใช้หิมะให้เป็นประโยชน์ค่ะ มาดูภูมิปัญญาชาวบ้านของแม่บ้านฮอกไกโดกันนะคะ เขาก็ไปเอาหิมะที่อยู่ข้างนอกมาใส่ในชามใบใหญ่แบบนี้ จากนั้นก็นำถังน้ำต้มถั่วไปวางไว้ในชามเพื่อให้หิมะช่วยให้มันเย็นลงเร็วๆค่ะ ในระหว่างที่รอให้มันเย็น เราก็จะมาทำความสะอาดเครื่องบดกัน เขาจะใช้น้ำร้อนราดก่อนหนึ่งทีนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ ราดน้ำร้อนเรียบร้อยก็มาเช็ดให้แห้ง จากนั้นก็นำเครื่องมาประกอบกัน เสร็จแล้วก็ต้องมาเช็คดูถั่วด้วยว่าถั่วที่เราต้มมันได้หรือยัง วิธีการเช็คถั่วก็คือให้เราหยิบถั่วขึ้นมาหนึ่งเมล็ด จากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งและนิ้วก้อยบีบถั่วดู ถ้าถั่วเละแล้วแปลว่าใช้ได้ แต่ถ้ายังแข็งอยู่แปลว่ายังใช้ไม่ได้ ต้องต้มต่อไปค่ะ ตอนนี้เราทำได้แค่รอ ก็เลยมาพักดื่มน้ำทานขนมกัน ของพวกนี้เป็นของที่เหล่าแม่บ้านเขาเตรียมกันมาเองนะคะ เครื่องดื่มก็เตรียมมาจากบ้านเลย แล้วก็มาเอาน้ำร้อนที่นี่ ขนมก็พกมาแบ่งกันพักไปได้ประมาณสัก สิบห้า นาทีน้ำต้มถั่วของเราก็เย็นลงแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการนำน้ำต้มถั่วไปใส่ในโคจิ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่ละคนเขาก็จะมีสูตรต่างกัน บางคนก็ใช้แค่กระบวยเดียว บางคนก็จะใช้กระบวยครึ่ง หรือบางคนจะใช้สองกระบวย ใช้มือคลุกเคล้าโคจิกับน้ำต้มถั่วให้เข้ากัน จากนั้นก็ให้นำโคจิมาเทลงในเครื่องบด เครื่องบดเครื่องนี้ก็คือเครื่องบดเนื้อธรรมดาค่ะ ใครจะเอาไปทำตามก็สามารถทำตามกันได้นะคะ โคจิที่ถูกบดแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้ กลิ่นมันก็จะคล้ายๆกับข้าวหมัก แล้วก็คล้ายๆกับสาเกญี่ปุ่นเลยค่ะ ดูแลโคจิอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องคอยไปเช็คดูถั่วของเราด้วยนะคะ ว่ามันได้แล้วหรือยัง การเช็คถั่วแบบที่เราบอกก็คือการใช้นิ้วชี้และนิ้วก้อยในการบีบ เขาบอกว่าเวลาที่เราใช้สองนิ้วนี้บีบกันเนี่ย เราจะมีแรงน้อยมากๆ ถ้าแม้แต่แรงน้อยๆอย่างสองนิ้วนี้ยังสามารถบีบถั่วแตกได้ แปลว่าถั่วนั้นนิ่มพอดีแล้วค่ะ และในที่สุดเราก็ได้ถั่วตามที่เราต้องการ ตอนนี้ถั่วนิ่มหมดแล้วนะคะ เลยต้องตักถั่วขึ้นมาทั้งหมด โดยการแยกเอาน้ำไว้ น้ำนั้นจะเก็บไว้ใช้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทิ้งเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาให้นำถั่วที่ได้ไปเข้าเครื่องบดเหมือนเดิม เครื่องบดนี้ก็คือเครื่องบดเดียวกับที่บดโคจิเมื่อกี้แหละค่ะ แต่ตอนที่เราบดให้เราบดแยกกันนะคะ โคจิที่บดเสร็จแล้วก็จะใส่ชามแยกเอาไว้ ส่วนถั่วพวกนี้ก็จะใส่ถังแยกเอาไว้ค่ะ เนื่องจากว่าครั้งนี้เราใช้เป็นถั่วเขียว เนื้อมิโซะที่ได้ออกมาก็เลยจะออกเขียวๆเหลืองๆแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็มีมิโซะขายนะคะ แต่ก็มีแม่บ้านญี่ปุ่นไม่น้อยที่ทำมิโซะทานเอง ในวันนี้เรามีแม่บ้านญี่ปุ่นมาทำมิโซะกันทั้งหมดสามคน พอเราลองถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำมากกว่าซื้อ เขาบอกว่าเขาสบายใจมากกว่า แล้วก็สามารถปรับสูตรเองได้ด้วยว่าจะเอาเค็มมากหรือว่าเค็มน้อย อีกอย่างก็สนุกด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ถั่วบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้นำถั่วบดมาเทลงบนโต๊ะแบบนี้ ถั่วที่เราได้เนี่ยเป็นถั่วที่ร้อนมากๆ เพราะว่ามันเพิ่งออกจากหม้อมาเลย ให้เราใช้นิ้วกดแล้วก็เกลี่ยถั่วไปให้ทั่วโต๊ะเลยค่ะ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้มันเย็นลง เห็นไหมคะ ยังมีควันขึ้นอยู่เลย พอเกลี่ยเนื้อถั่วบดไปทั่วแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเตรียมถังหมักกัน ถังหมักที่เขาใช้จะเป็นถังพลาสติก แล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกสองชั้น นั่นก็เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปถึงตัวมิโซะได้ง่ายๆ เพราะว่ามันจะทำให้ขึ้นราค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นของแม่บ้านเขาเตรียมมาเองนะคะ เพราะว่าเขาใช้หมักทุกปีอยู่แล้ว ก็เลยใช้ถังเดิมค่ะ พอเตรียมถังหมักเรียบร้อย เราก็จะนำเกลือมาเทลงบนถั่วแบบนี้ ใช้เกลือเยอะมากๆเลยค่ะ การที่เขาใส่เกลือลงไป หนึ่ง ก็เพื่อเพิ่มรสชาติเพื่อให้มันเค็ม สอง ก็เพื่อเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง เพราะว่าเกลือมีส่วนช่วยในการถนอมอาหาร ช่วยยืดอายุให้ถั่วเน่าเสียได้ยาก แถมยังช่วยไม่ให้เกิดเชื้อราด้วย ให้เรานวดถั่วและเกลือเข้าด้วยกัน นวดจนกว่าเกลือมันจะหายไปกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับถั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำเทอร์โมมิเตอร์มาวัดอุณหภูมิ มิโซะที่สามารถใช้ได้จะต้องมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา พอมิโซะของเรามีอุณหภูมิที่พอเหมาะแล้ว จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของโคจิแล้วค่ะ เกือบลืมเจ้าโคจิกันไปแล้วใช่ไหม หลายๆคนที่สงสัยว่าโคจิคืออะไรนะคะ โคจิคือเชื้อราที่สามารถทานได้ ดีต่อร่างกาย เราจะต้องนำมันมาเพาะเชื้อก่อน สามารถเพาะได้กับข้าวหรือว่าธัญพืชอื่นๆ อย่างเช่นข้าวบาเล่เป็นต้นค่ะ เรามาเล่าเรื่องการทำมิโซะต่อนะ ต่อจากเมื่อกี้ให้เรานำโคจิมาเทลงบนถั่วของเรา จากนั้นก็ใส่หัวเชื้อทำมิโซะลงไป อันนี้เราจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่าอะไร ไว้วันหลังเราจะไปถามมาให้อีกทีนะคะ แต่อันนี้มันก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะ เราเคยไปดูคนอื่นทำเขาก็ไม่ได้ใส่หัวเชื้ออะไรเลย ใส่แค่โคจิ ถั่วแล้วก็เกลือแค่นั้นเอง ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปปรับสูตรกันเอาเองนะคะ เสร็จแล้วก็มานวดต่อเข้าไปอีก นวดไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะรวมเข้าด้วยกัน แล้วก็สีทั้งหมดจะเสมอกันค่ะ นี่เราดูเขานวดมาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วนะ ปวดแขนแทนเลยอะ จากนั้นเขาก็นวดต่อกันไปอีกสักพัก แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่วิธีการหมักแล้วนะคะ วิธีการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็จะปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปในถังหมักเลย แบบนี้นะคะ เวลาที่เราใส่ลงไปในถังหมักเนี่ย ให้โยนลงไปแรงๆ เพื่อให้มีช่องว่างให้อากาศเข้าน้อยที่สุด ในขั้นตอนนี้แม่บ้านหลายๆคนเขาชอบกันมากค่ะ เพราะถือเป็นการปลดปล่อยความเครียด หรือว่าบางคนเขาก็จะปั้นเป็นก้อนๆก่อน ปั้นจนหมดเลย แล้วค่อยไปใส่ในถังทีเดียว ไม่มีสูตรตายตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะทำแบบไหนก็ได้ เอาที่ตัวเองถนัดเลย แต่ขั้นตอนที่ใส่ลงไปในถังหมักจะต้องโยนแรงๆนะคะ อันนี้ต้องทำจริงๆ โมโหสามีหรือว่าไม่พอใจลูก ก็เขวี้ยงมิโซะลงไปแรงๆเลยค่ะ ช่วยคลายเครียดได้เยอะเหมือนกัน แม่บ้านญี่ปุ่นเล่าให้เราฟังว่า มิโซะเป็นของที่มักจะทำในฤดูหนาว เขาจะใช้เวลาหมัก สาม เดือนถึง สาม ปี แต่ครั้งนี้เราจะหมักกันทั้งหมด หนึ่ง ปีค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าเราจะได้กินมิโซะชุดนี้อีกทีก็คือเดือนธันวาคมปีหน้าเลย แล้วในระหว่างช่วงหนึ่งปีนั้นเราก็ต้องคอยดูมิโซะของเราให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นราง่ายมากๆ โดยเฉพาะในหน้าร้อน กลับมาดูขั้นตอนการทำมิโซะกันต่อ พอเราใส่มิโซะลงไปจนครบแล้ว ให้เรากดมันลงไปให้แน่น จากนั้นก็นำแรปมาปิดด้านหน้า เพื่อไม่ให้อากาศเข้า มันจะได้ไม่เป็นเชื้อราได้ง่าย คลุมแรปลงไปให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมามัดปากถุงพลาสติกในชั้นแรกกัน เรามีถุงพลาสติกทั้งหมดสองชั้นนะ เวลาที่รัดก็ใช้หนังยางรัดแกงแบบที่เราใช้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ keyword ของเราก็คือไม่ให้อากาศเข้าไป ก่อนที่จะมัดก็ต้องกดเอาอากาศออกไปด้วย จากนั้นก็นำฝามาปิดทับไว้รอบนึง แล้วก็มัดปากถุงพลาสติกที่อยู่ด้านนอกอีกรอบ ด้วยการใช้หนังยางรัดแกงเหมือนเดิมค่ะ ทำจริงๆใช้เวลาไปประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ แต่ขั้นตอนในการเตรียมก็คือต้องเตรียมโคจิตั้งแต่เมื่อ สาม วันที่แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ กว่าจะได้มิโซะมาให้เราทานมันก็ยากเย็นเหมือนกันนะคะเนี่ย หลากหลายขั้นตอน แถมยังต้องหมักเป็นเวลานานอีก หลังจากนี้ไปเหล่าแม่บ้านเขาก็จะยกถังหมักไปวางเก็บไว้ที่บ้าน บางคนก็วางเก็บไว้ชั้นใต้ดิน บางคนก็วางเก็บไว้ในโรงรถ ซึ่งก็ต้องคอยดูแลให้ดีค่ะ อย่าให้มีเชื้อราขึ้น สุดท้ายก็ต้องมาช่วยกันทำความสะอาดเช่นเคยนะคะ ไปแล้วค่ะ